เดี๋ยวนะนี่พูดพูดเลยนะ
อาเสี่ยโฮเสี่ยโฮมาชิม
เดี๋ยวนะดูนะ
อ้าวลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ชิม
อร่อย
อร่อยจริงไหมเอาจากใจเลย
อร่อย
เอาจากใจเลยอาเสี่ยโฮ
ผมผมดี
สุดยอด
ก็ยังไม่ได้ปรุงเรื่องแล้ววันลำเลย
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
นี่เดี๋ยวผมอ้ำลำนี่พี่น้อง
ใช่ รสชาติเป็นไง
ลำขนาด
ผมอ้ำลำรู้ไหมแปลว่าอะไร
ผมอำลำแปลว่าอะไร
แปลด้วยแปลด้วย
แปลว่าขมมากผมอร่อยผมอร่อยแล้วมัน
อ๋อขมมาก อะจืบครับผมมาป้ากันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เขาอยู่ที่ไหนกันครับลุงชัย อ๋อครับผมอันนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานอำเภอสันกำแพงครับ ผมเข้ามาอย่างวันนี้นะครับผมจะตอบเลยวันนี้มาทำกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับน้องๆทีมงานช่องโอวาป๊ะนะครับแล้วก็ยังมีช่องคุยกับเบิ้มการันตีนะครับแล้วก็ยังมีช่องของ โบ้ไม่ชอบนะครับติดตามมาด้วยช่องเล็กๆนะครับฝากตัวนะครับช่องอาจารย์ศักดิ์ศรีโพธิ์ทอง
ครับ
วันนี้ผมกับลุงชัยมาอย่างกันที่นี่นะครับวันนี้ต่างคนนะครับต่าง มาทำอาหารคนละหนึ่งเมนูหรือว่าช่องละหนึ่งเมนูสำหรับผมวันนี้นะครับเตรียมมาแล้ว มาดูเลย เมนูที่ผมถนัดเมนูที่ผมชอบกินนะครับนี่ก็คือซ่าจีนควาย นะครับอันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ มาเรียบร้อยนะครับเตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยบอกว่าจะเป็นมีดเขียงหม้อถ้วยชามกะละมังนะครับเตรียมมาพร้อมส่วนทางด้านของช่องน้องโอโอวาป๊ะนะครับเปิ้ลวันนี้เปิ้ลมาทำ แกงอ้อมนะครับ อันนี้ก็ ผม อู้ซื่อๆนะถ้าเป็นภาษาเซียนผมว่า สิบต่อ หักเลียดมาได้ นี่นะครับผมดูละผมดูละหักเฮิกมันใส่หมดอ่ะ ผักชีฝรั่งฝรั่งฮะเรื่องใหญ่ๆ พอเลยเออทางช่องของอาจารย์เบิ้ม อันนั้นสมัยบลงทุนนะครับแต่บ่วงตัวเดียวประกาศเกมเหียนอ่ะถูกกาดบ้านยาพอล้านเปอร์เซ็นต์ พอละ ผมก็อย่าเสียเปรียบนะวันนี้นะพอลายนะเพราะผมมันจะลำที่สุดส่วนช่องของโบ้นะครับตอนนี้นะครับกำลังไปซ่อซื้อวัตถุดิบพวก ตะกี้มาละ บักพร้อมวัตถุดิบวัตถุเดิมบักพร้อมบัดเดียวไว้ไปซื้อแหมพวกต้งเกวียนวะแล้วมาได้มาหยิบปิ๊ก ผมว่ามางานนี่ผมว่าน่าจะผิดพลาดอย่างทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ผมจะกินก่อนลงมือก่อนทำก่อน แล้วผมก็จะแอนก่อนเนาะว่าไง
เออ
เออคิงอีกอะคิงอีออกแหงหน่อยคิงไหนคิงเนี่ยมันจะตายแล้วกันเออคิงอีเขย่า มันเป็นยังไงถ้ามันดิ้นตายนะไอ้
เออ
ศาสตร์ที่คิงเอาเขย่า วันนี้เขาอยู่ที่ไหนกันครับ ถ้าถามคิงเนี่ยคิงก็อู้แหละ
ห้ามหู
เออถ้าเปิ้ลเอาคิงมาฆ่านี่คิงก็ตายมาได้ล่ะ
เออจังฮะ
ผมเดี๋ยวเขามาติดตามคลิปดีๆจากเพจอ้ายเสมลุงชัยและ ช่องของโอวาป๊ะและก็ช่องของเบิ้มการันตีตัวครับผมฝากกดติดตามด้วยครับไปไปจืบครับผมเอามาดูวิธีการทำซ่ากันเลย
สวัสดีครับเอฟ ซีทั้งหลายนะครับวันนี้เราก็จะมามีของผมมานำเสนอ
นะครับ เอามาดูวิธีทำซ่า
นี่คือทรงสับปะรดนะครับเรียกว่า
ซ่าชิ้นควาย
หัวสับปะรด
นะครับอันนี้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อย
หัวสับปะรดตรงนี้เนี่ยคือมีเอฟซีเยอะแยะมากมายถามหาครับว่า
โอ้ใบให้อ่านมันเมาอย่าง เราต้องไปอู้อย่างเตื้อยังยัง
ว่าทรงผมทรงผม ครับผม
ยิงมาเพก่อนมาช่วยไอ้คิงซ่าก่อนมา
นะทำอะไรนะ
ซ่าชิ้น
ผมจะรีวิวทรงผมเนี่ย
โอ้ยังไม่ต้องไปรีวิว
เนี่ยหัวสับปะรดผมเนี่ย
บ่ต้องเตื้อหยุดก่อนเนอะ
ฮะ เอาหยุดก่อนโอเคโอเคตากล้องคอยก่อน
มาทำซ่าก่อน ไอ้จะถามคิงว่าเคยกินก่อซ่าเนี่ย
ซ่าคืออะไรอ่ะ
ซ่าคือชิ้นควายเป็นอาหารกินของทางเหนือตั้งแต่โบราณกาลมาละ
อีสานเนี่ยเขากินกินวัว
โอ้ย
กินวัวคล้ายๆกับซอยจุไหมอันเดียวกันไหม
คนละคนละอย่างเลย
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นซ่าเมนูทางเหนือเลยเดี๋ยวจะทำให้กิน
ซ่าหมายความว่าอะไรซ่าเหมือนเหมือนโซดาไหมซ่าเหมือนโซดาไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เป็นซ่าจีนเขาจะเน้นอ่าเน้นวัตถุดิบคือเครื่องเทศ
ซ่า เครื่องเทศ
พริก
อ่า
มีกลิ่นหอมนี่ครับ
มีกลิ่นหอมวันนี้เตรียมคือเตรียมมาหมดทุกอย่างแล้ว
อันนี้เตรียมเลยนี่คือจิ้นควาย
อ่า
ซอยบาง
ซอยบาง
อันนี้เครื่องในต้มสุก
อ่ามันก็จะภาพมันก็จะเหมือนเหมือนกับทางอีสานเลยไอ้ซอยจุคล้ายๆกัน
อัน คล้ายๆ ครับคล้ายๆ
อ่าไหนครับ
ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพริกขี้หนูซอย
พริกขี้หนูซอย
หอมแดงซอย
อ่าซอย
ตะไคร้ซอย
อ่าไข่ซอย
แล้วก็กระเทียมขาวแกะ
เอาลงไป กระเทียมขาวแกะอ่ะอุ้ยแต่เครื่องมันเยอะจริงนะเนี่ย
เครื่องเยอะเครื่องเยอะ
เครื่องเยอะมาก
อาหารเหนือพี่บอกเลยว่า
เป็นไง
การทำการทำนะค่อนข้างจะละเอียด
อร่อยไหม ละเอียดมากครับเหมือนเหมือนที่ลาบเหนือนะที่แบบโอ้โหละเอียดมากโคตรละเอียดเลยครับ
โอ้ ครับครับ ครับผม ครับใครได้กินนี่ถือว่าเป็นบุญปากเลยครับ
เป็นบุญเลยโอเคเดี๋ยวโบ้จะมาลองชิมกันวันนี้อ่ะอันนี้คือเตรียมมาจากบ้านแล้ว
ขอชิมเลยอ่าส่วน อ่าอันนี้จะเป็นน้ำยำทำมาเองเลยพี่ปรุงมาเลย
น้ำยำนี่คือทำมาเอง อ๋อ อ่ะปรุงมาเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวโบ้จะมาดูนะวันนี้นะ
อ่าปรุงมาเลย นะ อ่ายังไม่ต้องรีวิวของที่ว่าหัวสับปะรดอะไรยังนะ
อ๋อยังนะคอยนะแล้วลุงชัยไปไหนลุงชัย
ยังยังยัง ลุงชัยพอดีอ่ามีธุระด่วน
เออ มีธุระด่วนอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
อ่า ติดติด ติดเดินแบบที่อ่า
ที่ไหน
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
โอ้โหติดเดินแบบเลยเหรอ
เดินแบบเดินแบบครับ
โอเคโอเคเอามา
นี่น้ำยำนะ
น้ำยำ
อ่าอันนี้ต้องกินเผ็ดขมเลยรสชาติจะต้องเผ็ดเผ็ดขม
ต้องขมด้วยอุ้ยผมคนอีสานนี่คนอีสานเนี่ยเขาจะกินขมอยู่แล้ว
เนาะ อ๋อขมอยู่แล้วเนาะ
ใช่กินขมอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะลองดูว่าจะขมเท่าอีสานไหม
เออเออ อันนี้รับประกันเลยว่า
ว่า
รสชาติ
อ่ะ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
อ่า
อ่าอ่า
ไอ้ล่ะกินควายกันอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ยมาแล้ว
แล้วมาจากไหนวะเนี่ยอ่ะอ่ะ
มาแล้วนี่นะ
เฮ้ยกินควายหายไป
ดูนะ
เออทำไงนะ
มีในหม้อนี่มีในหม้อนี่
คน คนให้เข้ากัน
อืม
การคนมันมีร้อยแปดวิธีเฮ้ย
อ่า แล้วแบบทีเอามือก็ได้เอามือเลยไหมเอามือเลยไหมเอาเลยไหมอ๋อไม่ต้องนะโอเค
เอามือก็ได้ ไม่ต้อง นี่นะ
นี่
อ่ะดู ดู
นี่ดูครับทุกคนดูดูทรงผมโบก่อนเท่ไหมทรงผมเท่เท่ไหมเอาเอายังนะโอเคโอเคยังนะโอเคเอามามา
ดูดู ยังไม่ต้องรีวิว ครับผมมาดูเลย
วีน่ากินมาก
มามา
ถ้าเป็นอีสานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เหมือนเหมือนเหมือนลาบแต่แต่ไม่ใช่ที่ที่ฟักนะเป็นลาบเป็นชิ้นน่ะอย่างนั้นลาบเลือดอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ อ๋อที่ ครับ เมนูเหนือแต่ละเมนูนะ ค่อนข้างจะพิถีพิถันใน
พิถีพิถัน
ในการปรุง
โอ้ในการปรุงอันนี้ปรุงยัง
บอกเลย ยัง
ต้องปรุงเองไหม
ต้องปรุงเอง
อ๋อต้องปรุงเองผมนึกว่าแบบมันอยู่ในน้ำพริกเมื่อกี้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลองชิมดูก่อนให้โบชิมโอมาชิมหน่อยโอ
อ่ะมามาพี่โอไปไหนวะพี่โอพี่โอไปไหนอ่ะ
อ่าลองชิมอ่ะหยิบได้หยิบได้ชิมได้เลย
หยิบได้
ต้องหากินควายอ่ะ
ลองชิมดูว่ามันจะโอเคไหม
เออเดี๋ยวนะพี่โบชิมให้ดูเลยนะ
อ่าเสี่ยโอเสี่ยโอมาชิม
เดี๋ยวดูนะ
อ่า
อืม
อ้าวลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ชิม
อร่อย
อร่อยจริงไหมเอาจากใจเลย
อร่อย
เอาจากใจเลยอาเสี่ยว
ผมผมดี
สุดยอด
ก็ยังไม่ได้ปรุงด้วยแล้ววันลำเลย
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมอ้ำลำนี่พี่น้อง
ใช่ รสชาติเป็นไง
ลำขนาด
ผมอ้ำลำรู้ไหมแปลว่าอะไร
ขมอำลำแปลว่าอะไร
แปลด้วยแปลด้วย
แปลว่าขมมากผมอร่อยผมอร่อยแล้วมันมีตะไคร้ใช่ไหม
อ๋อขมมาก ตะไคร้ซอย
มันอร่อยมันกลมกล่อมมาก
กระเทียมแกะ
อาจารย์แกะเฮ้ยอร่อยนะ
อ่าแล้วก็มีพริกขี้หนูซอยอันนี้ฝีมือพี่เสมนะบอกก่อน
ลำที่สุดในโลกเลยอร่อยมาก
ส่วน
อ่ะอร่อยอร่อยจริง
อันนี้ก็จะมีอ่าผักแพรว
ผักแพรวโอเครู้จักผักแพรว
ผักแพรวกับหอมด่วน
อืม
ใส่ลงไป
เฮ้ยอร่อยมาก
ลำ
อ่านี่
ใช่
นี่จะบอกให้นะ
เพราะคือพี่เสม
ครับ
คนภาคเหนือเนี่ยส่วนมากเขากินวัวไหมเมื่อ
กินกินครับกินเหมือนกันครับกินเหมือนกัน
กินควายเป็นหลัก อ๋อ
อันนี้ถ้าว่ารสชาติ
เออ
ยังไม่โดนก็สามารถปรุงเองได้บางบางคนเขาไม่กินเผ็ด
ยังไง อืมอันนี้ถือว่าเผ็ดแล้วเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดแล้วครับนิดเดียวนิดเดียว
แต่ผมนี่โคตรชอบเลยผมเลย
ครับ
แต่
อร่อยอร่อยมากเนาะ
ใช่ชอบกินตะไคร้อะพี่เมื่อกี้
ครับ
สุดยอดเลย
มามาชิมอ่าลองชิมอีกทีนึงครับ
อยากชิมทีนึงนะ
อ่าอ่าชิมอีกทีนึง
อร่อยมากอืมคือแล้วนะปกติคือโบ
เอาคำใหญ่ๆ
โบกินดิบอยู่แล้วไง
โอ้ยเอาลุงศักดิ์เอา
โอ้โห
เอาจากใจเลยเสี่ยวโอเอาจากใจเลยเสี่ยวโอเอา
ชอบแบบ
อื้อหือ
อืม
จากใจเลย อันนี้ของจริงนะครับ
มีข้าวเหนียวไหม
มีครับเตรียมมาให้โบเรียบร้อยพร้อมสำหรับสำหรับไข่นะครับถ้ายังไม่ได้ลองกินนะครับอาหารเหนือ
โอเค อ่ะ อืม
นะครับท่านไปลองเห็นเนอร์ซอกกินค่อนข้างจะยาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
รสชาติโดนใจบอกค่อยมีครับต้องทำเองลง้มือทำเองโอ้ย
โอ ข้าวเหนียวโคตรชอบเลย
โอเคไปรีวิวทรงผมได้
อ่ะโอเคโอเครีวิวผมได้นะ
โอเค
อันนี้โบจองนะ
นอนอยู่นี่ ซ่าก็ซ่าไม่กินแฮยังได้มาคั่วให้กินอยู่เพราะบักเกรงใจในขายหาสักหน่อยกับบาท
โอ้ทุกทุกเนอะ
อ่าว่าอะไร
มากินดีไป
สั่งก็แฮมอ่ะ เฮ้ยลำบากแล้วรอฮะ
แล้วไฟแห้งก่อนนะนะมันจะสุกเมื่อใดนะ
โอ้ไฟนี่ขนาดนักเด้อ เดี๋ยวพามานี่ก่อนเร็วมาพออัน เจ้านี่ปัญญาอยากกินอ้าวคุณหมอสาวสวยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
โบไม่อยู่
โบไม่อยู่
เสร็จเต็ม อุ้ยดูคุณหมอซอยนี่ ซอยพักนะคนทิ้งยังลุกเลย
อือหือ
อุ้ย
ทำไมคะ ทำไมขนถึงลุกคะ
รู้สึกว่าจะปานีตเหลือเกินเนอะคุณหมอ
อืม
ไอ้ ไอ้ ผมอยากจะถามความรู้สึกคุณหมอ
ว่าไงคะ
ว่าคุณหมอซอยพักป้อมเนี่ย บรรยากาศเนี่ยมันเหมือนพาต้องหมากกว่าครับ
ไม่เหมือนค่ะ
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
มันเหมือนเลย
ใช่ไม่เหมือนกัน
ไอ้ โบไปไหนครับ
ไม่น่าจะไปห้องน้ำนะคะ
โอ้ยตกส้วมตายเลยอ่ะนะ <laughs> เต็มชอบ
เสียงชอบ ทานต้มยำด้วยกันไหมคะ
ทานสิครับไอ้ เสม
ซาไหมซาไหม
ขออนุญาตครับคุณหมอ
ค่ะ
ผ้าขาวมาซ่อนเอาผ้าขาวมา
เฮ้ยนี่ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เว้ยหาระบาดห้าภาษา
นี่ล้าง
ยิงโกนนี่เลยไอ้โบ้ยิงโกนนี่
โกนอะไรโกนหัวปะ
เออเออ
คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือจะทำสุกให้ผมก็ชอบเลยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ได้ยินอะไรคุณหมอคุณหมออะไร คุณหมอโบ้เหรอ
อะไร
ใครใครรังแกคุณหมอโบ้
ไม่มีเลย
โทมัสชอบนะ
ได้ยินไอโอไอโอโอดีไอโอนี่
ใช่ไหมว่าอะไรคุณหมอคุณหมอเมื่อกี้
ไอโอเลยเสียงไอโอเลย
โดนใช่ไหม
ไอโอตัวการ
เดี๋ยวจะโดนนะเดี๋ยวจะสั่งกันพื้นตั้งสามร้อยนะเออ
ใช่ไอไอหัวสองสีนั่นน่ะ
อ๋อหัวสองสีไหนไหนขอดูหน่อยเฮ้ยทำทรงผมมาใหม่เหรอ
อืม ใช่ ไอโอมานี่เลย
ไหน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  ไหน
มานี่มึงมานี่
ไหนนี่หัวผิดนี้นะ
มึงไปเซลเมียเขามึงจัดการรับผิดชอบเลย
เอออะไรคุณหมอ
นะว่าจีจงใส่กันแล้วไอ้เนี่ย
ผมไม่ชอบเลยนะอันนี้ทรงผมอะไรนะ
ไอหัวสองสี
ไม่ต้องหมด
ไอ้หัวสองสีอันนี้หัวอะไรนะ
ใส่ ไอสับปะรด
เออสับปะรดโอเคโอเคโอเคเขาชอบตั้งชื่อให้คนอื่นนะคนนี้นะ
โอ้ยเสียเวลาธุรการเลยขัดใจใคร
พอละ
เฮ้ยมันยังไม่สุกมันยังไม่สุก
อยากแล้ว ได้หักเลือดละ
คอยดิใจเย็นๆดิ
เอาพอดีเลยเนี่ยสะดุ้งสะดุ้งเลย
เออไอ้มันสุกๆกว่านี้ได้ไหมล่ะ
โอ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเขาบอกให้สะดุ้ง
สนุกเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว
ตอนนี้ต้องไปเล่นคาเฟ่เลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
นะล่าไปให้แฮมละ มันมีเรื่อง ไอหัวสับปะรดไอหัวสองสีนะ จะหามาคว่ำไปได้หาเหรียญทุกคนละ มาน้องกระลอกมาถ้วยมา หาว่าถ้วย เออหาว่ามาได้หาเหรียญระเบยโอเคครับผม ครับผม เขาถามเออฮานี่เป็นลูกน้องสู่เขาเนาะ
ใช่ครับเอา
ใช่แฮม ครับผม
ระวังระวังมือ
ทำดีครับผมอ่านไหมทำด้วยละพอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอขอขอควรในนักนักได้ก็ขอเปลี่ยน
ระวัง โอ้ ได้ได้ได้เอาควรอะไรแรกแรก
หมาเอาหมาเอามันจะเอาควรใน
นี่เนอะกำดีๆเนอะเล็งมันแม่น องศาพอองศาตัว ครับผม โอเคครับผมกำขว้างได้
ซาส้ม เชฟเสม ไอ้
ไอ